โลซาแปดพันก็ขาย
ปลาโลละแปดพันพุ่นนะ
อืมจะโลเท่าไหร่ลูก
เขาบ่ฮอดโลหรอก
มาหอนโลกับเครื่องโลที่
ซ้ำหาพันไหนบ่ หาพันไหนบ่หาพันขายบ่
มียัง
นี่
หาพันขายบ่ ขาย
กราบสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
Tonu Family
ตุนูแฟมิลี่เนาะ วันนี้เราก็สิมาย่างเลาะตลาดเนาะเฮา
ตลาด
อ่าคลิปนี้มันเกิดขึ้นจากมา
ในงบห้าสิบพัน
เกิดขึ้นมาย้อนอ่ามีน้องเนาะคอมเมนต์มาอยู่ในอ่าใต้คลิปเฮาแหละว่าไอ้แม็กจะเฮ็ด เอ่อคลิป เอ่อในงบในงบอ่าแสนแสนเศร้าเนาะสิได้หยังแหน่แต่เราคิดว่าแสนเศร้าเนี่ยมันมันหลายเกินไปนะ แสนเศร้าเนี่ยมันหลายเกินไปมันมันน่าจะได้ซื้อหลายอย่างอะแสนเศร้ามันมีตัวเลือกหลาย เราเราเฮาก็เลยแบบว่าเออเอาห้าสิบพันซะ
ห้าสิบพันมันซื้อในสิ่งที่เราอยากอีหลี
เออ แล้วมันก็เหมาะสมกับคนที่แบบ มักประหยัดนำจังซี้นะ อ่า
บ่มีเงินคือเรา
คิดว่า แล้วก็คิดว่าเออแบบสำหรับคนที่มักประหยัดหน่อยหนึ่งเนาะคือเฮาสิก็ห้าสิบก็โอเคแล้ว
ซื้อหมากไม้ปะ
เดี๋ยวเฮาสิไปเลาะเลาะเลาะเบิ่งก่อนเนาะ แล้วเราก็สิบอกวิธีประหยัดเงินไปนำเด้อว่าเงินห้าสิบควรซื้อหยังไว้แหน่เพราะเราสิซื้อผักไปปะไปขัวนำ
วางไว้ตู้เย็นฉันก็ซื้อเป็นหมากไม้
อืม เราก็สิมอบหน้าที่ให้ เพิ่นเป็นคนพาทัวร์เนาะ อ้าว ผักเกษตรอะ
เพราะเราเสียใจมันอยู่หน่อย ไม่หน่อไม้ ซื้อหน่อไม้มาไว้แกงมื้ออื่นบ่ ซื้อหน่อไม้กับผักกาดหญ้ามาพี่ซื้อหน่อไม้เอา
ก็ได้ ย่างเลาะก่อนมังกรบ่มีหลายกล่องไหน
ไปไปไปเรา
เออ แค่อะไรแค่
มีตัวคือโฟกัส
ยังแน่บ่แปดพัน
เออ
ถุงแปด บ่ได้บ่หาบ่ได้บ่
ได้ช่องมาสิบห้าได้อยู่
โอ้ขายแพงแท้อยู่คนเขาขายไม่จะ
โอ้
ถือถือถือกว่านี้นะอยู่นี่นะ
เขาหาง่ายทางนั้นข่อยหายาก
โอ้ย
บ่มีหน่อไม้ได้อื้อดูหน่อไม้ อ่อนหน่อไม้ไรแล้วหาที่อ่อน เออพี่จะหน่อไม้ไร สองพัน
สองพัน
เบอร์สองนี่ก็บ่
ฮะรู้ไหนเนี่ยจี
แล้วแต่สิหานะ
ดูพันเดียว
แพงแพงขายแพงแพง
เขาแม่แม่
โอ้ยบ่มีอันหน่อไม้ดอกบ่าว
แม่ค้าใจร้ายมากเลยนะทุกคน
นิดหน่อยก็ยังเราเอา
อันนี้พักยังอันนี้
กะยา
พักกันยา
ผักกาดงามันผักกาดปูเนาะ
ปลาขายา
กันยา ขยา
ปลาขายา
โอ้ไม่มีดอกอันนี้นำเนาะ
เออมันมีดอกเด้มันควรเป็นดอกเลยนี่
ตอนนี้เราก็ อ่า ลบ หน่อไม้ไปแล้วหน่อไม้เขาเราขายสิบสิบสามพันบ่
อ๋อ บ่เอาถุงเดียว
สองอัน
ถุงหนึ่งถุงหนึ่งแปดพันอ๋อ
ถุงหนึ่งแปดพัน แปดกันนี่อันนี้เอาสองมัดบริสิบพันได้บ่กับหน่อไม้มาละพัน
อันนี้ผักยังนี่
พักเวน
ผักแวน
ผักแวนผักแวนเนาะ
ตกถุงเนาะพอดีสิบพันเนาะเอาสองอันดอกมันคือบ่เคยกินเลยเสียบ่
เจ็บแล้วนะถ้าดอกบานๆมันน่ะชุบชุบก็เห็ด
ผักกระแยงนี่ผักกระแยงบ่บ่ว่ะ
พอดีสิบพันพอดีแย่
บ่เฮาย่างรอมันก่อนเฮาไปอุ่นหนุนหาอื่นนำ
แยกใหม่ๆเก็บ
ไปอุดหนุนหาเงินเบิดละสิบพัน
สาว
ตัวนี้ยังเป็นโอ้ได้ไม้ใหม่อยู่ซั่นน่ะเอามาแต่น้ำคลองเฮานี่วะ
คนไหนบัดคนไหน
โอ้มันมันคอนไหนมันคอนนี่ติคอนไหนอยู่พุ่นบ่
นี่เนี่ย
ถ้ามึงย้อน
โอ้ใกล้ๆนี่มันย้อนนี่วะ
มึงเยอะ
โอ้กระปูกระปูใหม่นี่นะปลาแขอันนี้มันเป็นมีหนองกับแขเด้อทุกคนไปซอยไปต่อเอาเฮ็ดบ่เขาถามถามใหม่ก่อนจะเจ้ามาเข้ามาอย่างสื่อไหน
เขาตัดแล้วเขาก็มัดเขายังกาเขามัด
แต่ป่ายังไปเบื่อนั้นจัง
ช่วงนี้ป้าก็สิได้เนี่ยเพราะว่าเอ่อยามป่าขึ้นเนาะนี่ก็จะเป็นเนื้อหมานะทุกคนอ้าวไม่ใช่เนื้อหมูตอนนี้ซื้อยังไปแน่ล่ะ
ผักกะยากับหน่อไม้
บักอื้อเลยสิบักอื้อไปแกงให้น้ำ
บ่บ่รู้สึกอยู่นอกกันแหละเตียงเท่าไหร่นี่เตียงสามพันสามพัน
พ่ออยู่ได้นี่เจ็ด
ตอนนี้ไปซื้อบักพริกบักพริกกับผักกะแยง
ไก่ตัวนี้คือเหลืองล่ะ มันเป็นไก่ไก่ไก่พันธุ์กับไก่นั่นธรรมดาว่ะมันจังเหลืองกับตัวขาว
ไก่ขาวไก่
เหลือไกลเลยปะ
โอ้ไก่ขาวไก่พันธุ์ไก่เหลืองไก่บ้านเฮาโอ้ ตัวจากไหนเขาถามหน่อยบ่ สี่สิบ
จะอ่ารุดอยู่
ขั้นตัวนี้นี่ตัวเท่าไหร่
สามสิบ
ต้องสั่งได้ยันเนาะ ตัวเดียวกลับมาเบิ่งเด้อ
ดูให้อยู่ครับ
โดยโดย ซื้อพริกซื้อพริกใส่ใส่แกงหน่อไม้เนาะ
เอาบักพริก ถุงเท่าไหร่อ่ะ อู้ก็บ่แพงแท้
สามพันไหนบอ เอาห้าสามพันไหนบอ
ได้
เอาสามพันเนาะ
เอาสามพันเด้อเอาตัวซุปกับตัวดิบปนกันเลย
ไล่ผมไปยักสองพันเป็นยัง
น้องเก็บไว้กินเลยสามพัน
เก็บบ่ได้ล้นมาได้นะพริกนะ
ไปฮะ
เจ้านี่โอ้ยข่อยนี่ซื้อสองพันแล้วข่อยนะ
ประหยัด
อันนี้เป็นวิธีเก็บรักษา ผักให้มัน ชุ่มชื้น ก็คือเอาน้ำใส่มันนั่นเอง โอเค
สิบ่
เดี๋ยวมื้อหน้าเอามาซื้อเด้อ
ใส่
ฮะ
ซื้อนั่นได้ซื้อกินซื้อกินดาด
เห็ดเขาขอยเห็นเห็ดเขาซื้อเห็ดเห็ดไปใส่น้ำสิ
ฮะ
เขาก็แย่งคือบ่ไปซื้อไง
บ่สิไปซื้ออยู่นอก สิมีซื้อผักขะแยงแล้วก็สิไปซื้อเป็นหมากไม้เด้อ
อันนี้แม่มันขึ้นเท้า
<laughs> ได้แล้วเนี่ย
เขาสิไปซื้อเคสโทรศัพท์ใส่ผู้สาว เขา
แต่เราบ่มีเงิน
ตอนเขาเขาคงสิเห็นตอนตอนที่ว่าจะจับมาจะจับมันสินะแล้วบัดนี้โทรศัพท์จะบ่มีเคสนะเขาก็เลยจะเอาเคสให้นะ
<laughs> โอ้ยใช่ ตอนนี้เรายังเงินเท่าไหร่ สามสิบสี่พัน ซึ่งเราก็ได้แต่สี่อย่าง เราก็ได้สี่อย่างแล้วก็สิไปซื้อเป็น ซื้อหมักซิดา ซื้อหมักซิดาแล้วก็หาซื้อเป็นหมากไม้มากิน
คือบ่ซื้อเห็ด
เฮ็ดเราลืมเห็นบ่จักหน่อยเราจั่งไปใหม่เรามาซื้อหมากไม้ก่อนอาบน้ำมันจะงาม เนี่ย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 
เฮาเราซื้อคันคันสิแบบซื้อแบบเครื่องไปเฮ็ดต้องกินหั่นน่ะมันก็บ่แพงหรอกตั้งแต่ว่า มันเบิดนำแบบของมายกมาย่อยคือแบบตอนนี้เฮาแวะซื้อใหม่
ที่หน่วยโลนึงเอาเครื่องโลได้บ่
เอ่อ อันนี้คือแบบหมักเมียเมียของงานพระรามเลยทุกคนหมักซีดา
เอาลองเครื่องโล โลหนึ่งสิบห้าพัน
เออสิบห้าพันเหรอ
เครื่องโลเจ็ดพันเนาะเจ้าสองอย่าง บอลเอาเงินโลเท่าไหร่โอ้
โลเต็มอยู่บ่ไหมค่ะ โลสิบกรัมโอ้
เอาเครื่องโลก็ได้
เขาคือข้าวเมามันคือมีข้าวมันคือมีข้าวเมาอะไรอย่างมันคือแข็งเลยข้าวเมาจับ
โอ้ยขมเอาลมพัดพี่
โอ้ย
ขมเอาลมพัดนะ
ขายยังไงข้าวเมานี่
โลซาแปดพันก็ขายล่ะ
ฟ้าโลสักแปดพันพุ่นนะ
อืมจะจะโลเท่าไหร่ลูก
เขาบอกฮอตโลหรอก
นี่แหละตัวนมพัดก็ยังบอกว่า มาห่อโลกับเครื่องโลที่ซอย
สามหาพันไหนบ่ หาพันไหนบ่หาพันขายบ่
ไม่ยังหาพัน
นี่
หาพันก็ขายตัว
ก็เมาขายบ่หาพัน
ขาย
ขายอะไรอันนี้หันมาโอ้ย
เอาบ่ สามถ้วยดูแม่ก็บ่ใจลำปานดอกสิว่าขายถ้วยหาพันก็
เดี๋ยวสิซิมข้าวเมาข้าวเมานี่ไม่ไหม้ดิหาก็ต่ำมาดิ
เออ เออก็ตามแต่เสาคนแหน่สิยาตาจะเพี้ยนเพี้ยนอยู่ก็ตามนะ
คือข้าวเมานี่ เขา
เออขนาดแม่บ่ก็สามสิกว่าสิปีลูก
เนี่ยข้าวเมาเนาะ
อาจจะโล เอาเท่าไหร่โลนึง
เพิ่นว่าข้าวเมาไม่ไหม้เพิ่นว่าพี่น้อง
หา
คันบ่ไหม้จื้อจื้อเพิ่นไว้เด้อนี่เด้อแม่ค้าเด้อ
อืมจื้อโลดแหละเออ
มาหาเพิ่นได้อยู่ตลาดดาวเฮืองนี่แหละ
ขายหูไปลูก
เออ
ยังเงินตอนนี้
สิ่งก็สิ่งเพิ่นก็ว่ามันขายอ่าสิ่งเพิ่นมาโลนึงมันขายแบบสิบกรัมเพิ่นว่าพี่น้อง
ได้ยังไงก่อยไอ้ก่อยบ่มีเงิน
เออ
เขาจะไปซื้อเฮ็ดบ่หรือเขาจะซื้ออันนี้เลย
คือเฮ็ดเลย
อ่าเพิ่นอยากได้เฮ็ดแต่นี่นี่หน้าเนี่ย
อ้าว
เขาซื้อบอกเขาซื้อซอยหลายๆคนแล้ว พวกข้าวเมาเพิ่นนี่ไม่ดีเด้อซิมเบิ่งข้าวเมานี่
มาซื้อน้ำเพิ่นได้เด้อ
ข้าวเมาโลสิบกรัมนี่ซิมเบิ่ง กินแล้วเขียวสิเหียเลยเพราะมันอ่อนนะ
เจ้าได้แลกจ้างดอกไปเต่าขายยานออกมา
อะไร
ข้าวเหมาโลสิบกรัม
บอกว่าจะซื้อบักซีดาโลหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
ถ้าแม่นเท่าเขาซื้อตัวสองหน่วยเพราะ ขึ้นหาสิพันแล้วเพื่อนนะ
นั่งเงินสิบสี่
ไปซื้อเฮ็ด
สิบสี่ไปซื้อเฮ็ดเนาะ ไปซื้อเฮ็ดอะกะ อืมพักกันแย่งกันนะเฮาไปซื้อบื้นก็ได้เพราะเฮาสิแกงหน่อไม้บื้น
เขาก็เนี่ยสาซื้อมืออนบ่
พักกันแย่งกับอิหยัง ยานางไปซื้อมื้ออื่นถ้าไปซื้อแต่เฮ็ดให้เมื่อบ่าย
ตอนนี้เขาก็สิพาไปซื้อเฮ็ดกันเนาะ เงินเขากำลังเหลืออยู่สิบสี่พันเดี๋ยวสิไล่ขึ้นให้เบิ่งว่าเอาได้ยังแน่ ในเงินห้าสิบพัน
ข้าวเหมาข้าวเหมาที่เขียว
ข้าวเหมาโลโลสิบกรัมโมแมนโลโลสิบกรัมเนาะ
นี่
จะแกงไง
ขายจะไหน
เฮ็ดเฮ็ดหยังเกิดเฮ็ดปวกวะ
เขาอยากได้อันนี้กระต้าหนึ่งนี่เท่าไหร่เฮ็ดขาว
ฮะเฮ็ดหยัง เฮ็ดขาว
กระต้าหนึ่งเท่าไหร่ เอา
เขาขายแล้วก็ตายจะทำกับตาเรา
แล้วกระตามาสิบบาท
เอาหาฟันไหนบ่
อ่าพันได้บ่ไปใส่แกงหน่อไม้หน่อยนึง ยุ่งให้ไหม อ่อนๆแต่ว่าเฮ็ด
อืมน้องก็ซื้อเฮ็ดเฮ็ดนางฟ้าน้ำ
อ๋อนำบ่
อ่า มีนางฟ้าบ่
ไม่ดี
มันมันคือกันบ่วะมันแสบหาแต่ว่าเขาเคยกินแต่ใส่แต่กับมันนี่
เออมันต่างกันเฮ็ดนางฟ้าฉันก็เป็นหนึ่งหนึ่งพัก
อืม
ห้าพัน
ใช่ละ หาพันยังเหลืออีกเท่าไหร่
ยังเหลือเก้าพันไปซื้อผักอันนั้นไปได้กันเลยเนาะ
พักกันยัง
เออผักกันแยงกับเนี่ยนะ
พอขายหน่อยพอขายหน่อยทุกคน พอค้าขายยังพอค้าขายต้นไม้บ่
ไป
เออสองแม่คือเลย นี่บ่ เออเฮาเฮายางไก่เราเฮาซื้ออยู่ทันนี่แหละ อืม <coughs> แม่นล่ะ เขาถามหันเราแล้วก็ยางไก่เขาซื้ออันนี่แหละ
มาละพันบ่ เอาสองมาเด้อ สองมาสองพัน
แปลกอีพี่น้อง ยานางแต่ได้นี่แต่มันเป็นใบนะปกติเราเห็นแต่เป็นเม็ดแต่ว่า
อันนี้มาตัวใด มาพันหนึ่งเอามาหนึ่งก็พอพอดีสามพัน ยังพันเบิร์ดซื้อยังให้มันเบิร์ดบัดนี้
ยังเหลืออีกหกพันบ่
อืม
ผักเกษตรได้กินกับแกงหน่อไม้
เอาพักเกษตรเอาบ่ เพื่อนกับพี่พักเกษตรกัน
บ่บ่หรอกเพราะเกษตร
เสียซื้อ
จะได้ไหมเอาได้ไหม
ซื้อยังดี ใช่บอกบ่
อืมสรุปว่า
ขายจะได้บอกว่านี่ มาอันสามพัน เอาเหลือใส่นี่ก็ได้ เอามาหนึ่งเอาหนึ่ง
บักบวบบักบวบขายมัดจังไรนี่
มาละสามพัน
มันละสามพัน
หน่อไม้ถุงเท่าไหร่ฮะ ตัวปอกเลยอ่ะ มันตัวพันปอกดิ
แล้วขายข่อยอยู่หันแปดพันนะว่ะ
นี่มันทำค่าแปด โอ้อันนั้นไม่จุด ไปให้เงินสามพันนี่นะมึง
เอามาเอาแซ่บอีเด้อแม่ค้าเด้อ เอามาเอาหันนายมาซื้อซอยใหม่เด้อ
มือนา
เดี๋ยวเราสิให้เอ่อเมียเราไล่คืนเนาะว่าเราได้หยังแหน่เอาไปหาหอรถก่อน
หลายอย่างเลยนี่
หลายอย่างเนาะแต่ว่าก็ยังเงินเหลือเลย
เหลือสามพัน
เออเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะเราสิลองมาเฮ็ดแบบเอ่อพวกเรานี่นะในเงินสำคัญนะและและไปลงตลาดนะเราสิได้หยังแหน่นะ
อืม
ว่าไผสิได้หยังแหน่เนาะมันเอาใจใส่มันจะคักกว่าเนาะแต่บัดนี้มามาลองไล่เบิ่งว่าเราได้หยังแหน่เนาะเงินห้าสิบพันนี่นะ
ตอนนี้สิมีเครื่องคือเราสิได้เครื่องไปแกงหน่อไม้ก็คือสิมียานางผักกะแยงแล้วก็บักบวบแล้วก็สิมีเห็ดนำอีก
เออเอาเฮ็ดนี่เราซื้อมาเท่าไหร่เฮ็ดนี่
เห็ดห้าพัน
เฮ็ดซื้อห้าพันเนาะแล้วก็
ข้าวเม่านี่ก็ห้าพันเด้อ
ข้าวเมานี่ก็ขอซื้อเนาะห้าพัน
เออ
เราขายโลเท่าไหร่ปะ
โลหนึ่งเท่าไหร่บ่จื่อคือกัน
อ่าสามพันปลายสามสามกว่าพันเนี่ยแต่เราขอซื้อเฮามาซื้อมาซื้อห้าพัน
แต่ตัวนี้มันจะ
ข้าวเมาโลอ่าโลสิบกรัมเนี่ย
ตัวนี้จะแพงแหน่เพราะว่า
แล้วก็มักซิดา
บักสีดา โลหนึ่งสิบห้า
โลหนึ่งสิบห้า
บักพริกนี่สามพัน
ซื้อพริกสามพันเนาะที่จริงพริกมันหลายโพดเลยปกติซื้อพันหนึ่งสองพันก็ได้
อ่าอันอิสังบักอื้อ
แล้วก็บักอื้อ
บักอื้อสามพัน
อื้อสามพัน
หน่อไม้กับผักอันนี้ก็ยังพอดีสิบพันหน่อไม้แปดอันนี้สองพัน
เออ
ผักผักกาดหญ้า
ใส่ประกาศยา
ผักอิหยังวะ
ตัวเออตัวมันเป็นอ่ะเออผักผักกาดหญ้าผักหญ้าเออผักกาดหญ้า
ผักขะยาผักขะยา
ผักกาดหญ้าเท่าไหร่สามพัน
มัดมัดสองมัดหั้นสองพันเอาดูดให้จริงๆเราขายมัดสองพัน
เออ ผักบัวมันละสาม
ของหมอสามพันผักกะแยงพันหนึ่งแล้วก็ยานางสองพันกีบ
เออเนาะ
พอดีเบิด
รีเบิร์ดเนาะ
สี่สี่สี่สิบเจ็ดเนาะสี่สิบเจ็ดยังเงินอยู่สามพัน
อืม สำหรับคลิปอ่าเลาะซื้อของของเฮามื้อนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวมื้อเราสิไปเอาเอาเครื่องพวกที่เราซื้อมานี่แหละเอาไปเฮ็ดกินกันมื้อนะ
เฮ็ดแกงหน่อไม้
เออคลิปมื้อนี้เฮาก็เบิดเท่านี้เนาะถือว่าเงินเบิดเบิดเงินห้าสิบพันเงินห้าสิบพันเฮานี่ก็ยังย่างอยู่เนาะสามพัน
ยังสามพันเบิดสี่สิบเจ็ดพันกีบ
อืม ขย้อนมาเฮาสิเอาเงินอ่าแสนสาวเนาะ
ผู้เดียวกินสามมื้อเลย
เพื่อแบบ เออถือมาจนเมื่อยนะเฮาก็เลยเอาห้าสิบพันเนาะพอประหยัดแน่แล้วก็แบบเฮาเลือกซื้อแล้วมันพอดีเลยนะแค่กับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะบ๊ายบาย
ได้